สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาแล้วนะครับ โทษทีห่างหายไปสักระยะหนึ่งน่าจะประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะ ทีนี้พี่หมาไปทำธุระมาสักเล็กน้อยครับ วันนี้ก็จะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ โทษทีจริงๆ วันนี้กลับมาแล้วอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ขอแอบดูนิดนึงจะเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ มาเขียนหัวข้อให้ เห็นไหมเอ่ย โอเค เห็นเนาะ การ ถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรมเด้ออ่ะลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยพี่หมา ก็จะดูตาม outline ที่เขามีให้ตอนเข้าไปในเว็บสอวนเนาะ ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปในเว็บของสอวนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในตารางเนื้อหาที่เขาให้มาเนี่ยทุกคน 1 2 3 4 5 6 มันจะอยู่ในเรื่องที่ 6 นะครับ มันจะอยู่ในเรื่องที่ 6 นะ ซึ่งไอการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมในหัวข้อที่ 6 เนี่ย มันจะครอบคลุมไม่ทั้งหมดทุกคน มันจะครอบคลุมหัวข้ออะไรบ้างนะครับ 1 เลยเขาบอกว่าโอเค คุณจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวข้องกับ บทที่เรียกว่า polygene ก่อนนะ ประเด็นที่ 1 นะ อันที่ 1 ส่วนอันที่ 2 คือ linkage gene linkage gene อันนี้คือประเด็นที่ 2 นะครับ ตามมาด้วย sex linkage gene อันนี้คืออันที่ 3 นะครับ และก็ตามด้วยอันที่ 4 มองเห็นไหม อันที่ 4 คือ sex influence นะ sex influence ย่อนิดนึง ย่อนิดนึง มันเหมือนจะเลย sex influence นะครับ 1 2 3 4 4 แล้ว แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ sex limited trait โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูครับ ก็คือมันจะมี 1 2 3 4 แล้วก็ 5 สรุปแล้วรวมๆเนี่ย เรื่องนี้มีให้เราติวไปพร้อมๆกันทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า เฮ้ย ยากไหม ยากไหม ยากไหมนะครับ จริงๆก็แอบยากนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราช่วยกันก็ทุกอย่างทำได้นะครับ อ่ะ มาดูกันที่ ประเด็นที่ 1 กัน ประเด็นที่ 1 จะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า polygene นะครับ polygene เนี่ยมันจะมีชื่อภาษาไทยนะ เขาบอกว่าเป็นลักษณะที่ควบคุมด้วยยีนหลายยีน อ่ะ ตรงตัวนะ มาดูกัน มันคือลักษณะเด้อ ที่ ควบคุม ด้วย ยีนนี่ยีน หลายยีนนะครับควบคุมด้วยยีนหลายยีนมาดูกันว่ามันมีลักษณะอย่างไรเขาบอกว่าสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยมันคือลักษณะทางพันธุกรรมที่เมนเดลศึกษาเนี่ย แต่ละลักษณะเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยยีน1ยีนใช่ไหมตอนที่เราเคยเรียนเรื่องเมนเดลมาตอน อะไรนะตอนม.ต้นน่ะ จำไอ้เจ้า T เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T เล็กกว่านี้ได้ปะอันนี้คือกฎของเมนเดลซึ่งเราจะไม่ได้เรียนกันวันนี้นะครับวันนี้เราจะเรียนลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่นอกเหนือไปจากกฎเมนเดลนะครับยากกว่าหรือง่ายกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะสำหรับลักษณะเนี้ย polygene เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะทางพันธุกรรม 1 ลักษณะที่ถูกควบคุมด้วยยีนหลายยีนที่ มีตำแหน่งบนโครโมโซมที่แตกต่างกันออกไปนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะเขียนโน้ตไว้สักเล็กน้อยว่าไอเดียสำคัญของเรื่องนี้มันคืออะไรนะครับมันคือ ลักษณะพี่หมาจะไปช้าๆนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ต้องใช้คำอธิบายเยอะนะครับสำหรับเรื่องนี้นะอ่ะมาลักษณะมันคืออีหยังก็มันคือลักษณะทางพันธุกรรม 1 ลักษณะอ่ะเอา1ลักษณะก่อนลักษณะพันธุกรรม1ลักษณะที่ ควบคุม โดย ยีนนี่ควบคุมโดยยีนอยู่ดีๆก็เน้นคำนี้เฉยยีนหลายยีน หลายยีนมาดูซิว่า จากประโยคนี้เขากำลังจะต้องการให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรนะครับพี่หมาซูมสักเล็กน้อย โอเคนะครับอ่ะมาดูกันยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามันเป็นยีนที่ควบคุม สีของเมล็ดข้าวแล้วกัน นะครับควบคุมสีของเม็ดข้าวดีไหม เม็ดข้าวนี่มันสีอะไรนะขอแอบดูนิดหนึ่งเขายกตัวอย่างว่าอะไรเป็นสมมุติว่าเป็น สีแดงเลย สีแดงสีแดงเจ้มเจ้มสีแดงเจ้มจ้นเลยอะลองวาดสิยกตัวอย่างให้มันชัดเจนมากที่สุด สมมุติว่าเรากำลังดูลักษณะของสีเม็ดข้าวอยู่ นะครับแล้วเราพบว่าเฮ้ยไอ้เม็ดข้าว1สายพันธุ์เนี่ยมันมีได้ตั้งแต่สีมันเข้มมากๆไปจนถึงสีอ่อนๆเลยเว้ยอ่ะเดี๋ยวพี่หมาลองวาดนิดนึงดูดีว่ามัน skill การวาดภาพของพี่หมาเป็นอย่างไร นะครับสิ่งที่พี่หมากำลังจะวาดให้ดูก็คือว่าเฮ้ยมันมีลักษณะบางลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เราพบว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะแยกได้ว่าแบบว่าเอ้ยอันนี้สีม่วงสีขาวสีอะไรแบบว่าชัดเจนบางทีมันไล่ลักษณะเนี่ยมันไล่เป็นเฉด ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้พี่หมาควรจะลบอันนี้ใช่ไหม แป๊บนึงนะทุกคนนะใจเย็นนะถือว่าเราเรียนกันไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยเพลินๆนะไม่งั้นเครียดตายใช่ไหม โอเคอ่ะพี่หมาเจอแล้วเว้ยแป๊บนึงนะทุกคนนะใจเย็นนะ ขอวาดแป๊บระหว่างนี้ดูไปก่อนว่าพี่มาคืออะไรก่อนพี่มาเนอร์สงานเป็นคนสุพรรณนะ อ่ะ พี่หมาวาดแป๊บหนึ่ง นะครับอันนี้คือสมมุติว่าเรายกตัวอย่างลักษณะของ เมล็ดข้าว สาลีแล้วกัน ชนิดหนึ่งสปีชีส์หนึ่งแล้วเราพบว่าเฮ้ยเม็ดข้าวเนี้ยพอเราดูลักษณะ สีมันเนี่ยเราพบว่ามันมีได้ตั้งแต่สีเข้มมากๆเลย สีเข้มมากๆเลยแล้วค่อยๆไล่ไปเว้ย มันค่อยๆไล่ไป มีตั้งแต่เข้มมากแล้วก็ค่อยๆไปอ่อนลงอ่อนลง อ่อนลงในที่สุดแบบนี้ จนเราพบว่าเฮ้ยบางอันเนี่ยเราพบว่ามันมีสีแบบ นี้เลย ชมพูแต่เป็นแบบชมพูอ่อนอ่อนอ่อนมากๆหรือว่าแทบจะเป็นสีขาวเลยนะครับพี่หมาวาดสีขาวไปอีกสักอันหนึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้สมมุติว่าอันนี้คือลักษณะที่เราสนใจก็คือลักษณะของพี่หมาเขียนให้นะมันคือลักษณะของอะไรดี สี ของ เมล็ดข้าว สีของเมล็ดข้าวมันไล่ตั้งแต่สีอะไรสีแดง เข้มเลย ไปจนถึง ใช้ว่าสีอะไรดีอะ สีขาวแล้วกันสีขาวแล้วกันนะครับมันไล่เฉดเลยตั้งแต่แดงเข้มไปจนถึงสีขาวเลยนะครับไอ้แบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตแบบเนี้ยครับ ความเข้าใจที่เมนเดลเขาสอนเรามาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอธิบายลักษณะแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าใครเคยจำได้เนี่ย ตะลุงเมนเดลเนี่ยวาดตะลุงเมนเดลก่อนนี่ ถ้าใครจำได้เนี่ยจะพบว่าตะลุงเมนเดลเนี่ยครับมีหนวดนิดนึงนี่หัวล้านต้องหงอยต้องหงอยเนี่ยตะลุงเมนเดลเนี่ยทำการศึกษาถั่วอะไรเอ่ย ใครบอกถั่วลิสงใช่ไหมไม่ใช่นะเขาทำการศึกษา ถั่วลันเตาใช่ไหม ศึกษาลักษณะของถั่วลันเตาแล้วเขาก็พบว่าเฮ้ยมันมียีนยีนหนึ่งควบคุม1ลักษณะเท่านั้น1ลักษณะควบคุมโดยยีน1ยีนเราก็เลยเรียนกันว่าแบบนี้ไง สมมติว่าทีใหญ่ควบคุมสี เขียว ทีเล็กควบคุมสีเหลือง แล้วเขาก็บอกว่า เมนเดลบอกว่าเฮ้ยเจ้าทีใหญ่เนี่ยมันจะข่ม ทีเล็กเสมอนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าลักษณะที่จะเป็นไปได้ก็คือมีแค่ทีใหญ่ทีใหญ่ทีใหญ่ทีเล็กแล้วก็ทีเล็กทีเล็กพอมันเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ยลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นได้แค่ฝักสีเขียว ฝักสีเขียวแล้วก็ฝักสี สีเหลือง สีเหลืองนะครับ อย่างเช่นสีเหลืองนี่พอทุกคนพอได้ไหมสีเหลืองนี่ yellow อย่างมะม่วงนี่ mango อย่างมีดนี่พอไหมพอไหมพอนะฮะอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนเล่นมุกเสร็จ ไฟช็อตเลยทีนี้ ก็คือปากกา iPad มันอยู่ดีๆ ก็เขียนไม่ติดทุกคน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ไม่นานไม่นานดูหน้าพี่หมาไปก่อนใจเย็นนะ ทุกคนนะ ทุกคนนะ โอเค พี่หมาขอ 30 วิในการแบบว่าให้ ปากกามันเกิดการชาร์จตัวนิดนึงนะครับ ระหว่างนี้ดูหน้า หมาของพี่หมาไปก่อน ทักทายสักเล็กน้อย เราห่างหายไปไม่เจอกัน 1 อาทิตย์เต็มๆนะฮะ พี่หมาติดธุระอันเร่งด่วน แล้วก็ emergency มาก ก็เลยไม่ได้แวบเวียนมาหานะครับอ่ะทีนี้ระหว่างนี้พี่หมาไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ดูหน้าพี่หมาไปก่อนกระดิกหูกระดิกหางให้ดูนี่แบบนี้ นะครับ ก็คือรอแบตมันเต็มอ่ะแบตปากกาน่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ ทีนี้อ่ะ ให้ดูก่อนละกันอ๋อไม่ได้แคปหน้าจอไว้ก็คือดูอะไรไม่ได้นอกจากดูหน้าพี่หมาใช่ไหม พี่หมาต้องทำไงดี สักครู่นะทุกคน กำลังจะกดปิดใช่ไหมยังเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาแล้ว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 อ่ะทุกคนอย่าเพิ่งกดปิดนะโอเคใจเย็นนะอยู่กับพี่หมาก่อนนะ เราแบบนี้แหละเราเป็นสายแบบยูทูบเบอร์สายอัตคัดได้เท่าไหนเอาเท่านั้นอ่ะเป็นไง สายอัตคัดก่อนแป๊บนึงนะชาร์จแบตอยู่มายัง ไฟดูดไฟดูดไฟดูดทุกคนใจเย็นนะ มาเว้ยมาแล้วเว้ย โอเคมาแล้วอ่ะ ทุกคน กลับมาแล้วทุกคนใจเย็นนะอ่ะเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าตามที่ตะลุงเมนเดลสอนเรามาเนี่ยก็คือเราจะสังเกตว่าไม่ว่ามันจะเป็นอะไรเนี่ยลักษณะที่มันปรากฏออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็น2ลักษณะไม่เขียวก็เหลืองไปเลยถูกไหมไม่มีแบบเขียวเข้มเขียวอ่อน เหลืองเข้มเหลืองอ่อนไม่มีใช่ไหมครับอ่ะกำลังจะให้เห็นว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังเรียนว่าเฮ้ยมันมีการแสดงออกของลักษณะบางลักษณะที่มันแตกต่างออกไปจากที่ตะลุงเมนเดลเคยบอกเราไว้ หนึ่งในนั้นคือ ลักษณะการแสดงออกแบบที่เราเรียกว่าโพลีจีนหรือลักษณะที่ถูกควบคุมด้วยยีนหลายยีนนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น สีของเมล็ดพืชบางชนิดเมล็ดข้าวสาลีก็ได้นะครับอ่ะ มันเกิดขึ้นยังไงประเด็นเนี้ยมันทำไมถึงมีการไล่เฉดสีเกิดขึ้นได้แล้วทำไมในของเมนเดลตะลุงเมนเดลไม่พบ การแสดงออกของยีนในลักษณะแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าการแสดงออกของลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าไอ้เจ้าลักษณะเนี้ยทุกคนมันถูกควบคุมด้วยยีนมากกว่า1ยีนทีนี้พอมันควบคุมด้วยยีนมากกว่า1ยีนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะมาดู มันประมาณว่าแบบนี้ มันประมาณว่า เอ้ย มันมีโครโมโซม1แท่งเว้ย วาดปาท่องโก๋ก่อน มีโครโมโซม แบบนี้ อ่ะ แล้วบอกว่าไอ้เจ้าสีของเมล็ดข้าวเนี่ยถูกควบคุมโดยยีน A แล้วกันนะ มี A ใหญ่กับ A เล็กนะ แต่เผอิญไอ้การควบคุมลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับโครโมโซมได้หลายแท่งนั่นเอง โครโมโซมร่างกายคนเราเนี่ยมันมีต้อง กี่คู่ทุกคน 22 คู่กับโครโมโซมเพศอีก1คู่ใช่ไหม ทีนี้สมมุติว่า ไอ้เจ้าสีของเมล็ดข้าวสาลีเนี่ยมันถูกควบคุมไว้โดย ยีนบนโครโมโซมต้อง3ตัว สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเจ้า A เนี่ย A ที่เป็นไปได้เนี่ยลูก มันอาจจะเป็น มีได้3อันไง เป็น A1 A2 แล้วก็ A3 พอตัว A ใหญ่เนี่ยมันมีอยู่3ตัว แสดงว่า A เล็กก็จะมีได้3ตัวเช่นกันก็เป็น A1 เป็น A2 แล้วก็เป็น A3 แบบนี้ ถูกไหม พอมันเกิดขึ้นแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเวลามันเกิดขึ้นอย่างไรเวลาเราไปดูในโครโมโซมแบบนี้ทุกคน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นว่า เฮ้ย เจ้า A1 เนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงนี้ เจ้า A1 เนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงนี้ พี่หมาวาดรูปไม่ชัดเจน อาจจะต้องวาดแบบว่า อันนี้มันแยกกันอยู่นะ โอเคไหม ต้องวาดยังไงให้ทุกคนเข้าใจ มันแยกกันอยู่นะ มันไม่ได้เป็นปาท่องโก๋แท่งเดียวกันนะ แยกกันนะ อ่ะ ไอ้เจ้าสีน้ำเงินที่พี่หมาเขียนตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็น A1 อาจจะเป็น A ใหญ่ ส่วนอันนี้ที่เป็นคู่ของมัน อาจจะเป็น A เล็กก็ได้ นะครับ ส่วน ยีน A หมายเลข2มันอาจจะไปอยู่อีกโครโมโซมหนึ่ง โครโมโซมอีกคู่หนึ่ง แล้วตรงนี้อาจจะเป็น A2 แล้วตรงนี้อาจจะเป็น A ใหญ่ 2 เหมือนเดิมก็ได้ หรืออาจจะเป็น A เล็ก 2 ก็ได้ แล้วแต่ ไอ้ตัวนี้ก็เช่นกัน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบใดนั่นเอง แน่นอนพอเราเห็นแบบนี้แล้ว ไอ้เจ้าโครโมโซมคู่ ที่ 3 มันอาจจะมีอยู่ติ่งตรงนี้ แล้วก็อาจจะควบคุมสีของเมล็ดข้าวสาลีของเราเนี่ยจะเป็น A3 ใช่ไหม ซึ่งสามารถเป็นได้ 2 แบบ มี A ใหญ่ 3 หรือว่า A เล็ก 3 ก็ได้ ตรงนี้ก็เช่นกัน อาจจะเป็น A ใหญ่ 3 หรือว่าเป็น A เล็ก 3 ก็ได้ แบบนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไร พอเราจะมาดูลักษณะของมันเนี่ยว่ามันมีการควบคุมลักษณะสีที่เกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย ก็คือ สมมุติว่าเราลองยกตัวอย่างสิว่า A เนี่ย ควบคุมลักษณะสีแดงนะ โอเคไหมส่วน A เล็กเนี่ยเป็นลักษณะสีอะไรดีอ่ะอาจจะเป็นถ้าเอาให้ง่ายใช่ไหมอาจจะเป็นควบคุมสีขาวก็ได้ สีขาว โอเคป่ะอ่ะพอเราได้แบบนี้แล้วพอเราได้หลักการแบบนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นลองยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามี ต้นข้าวต้นหนึ่งต้นข้าวสาลีต้นหนึ่ง แล้วมันมีลักษณะพันธุกรรมแบบนี้ทุกคน อ่ะอันนี้คือตัวอย่างน้องต้นข้าวต้นที่1วาดเมล็ดข้าวก่อนอันนี้คือต้นที่1ต่อมาตัวอย่าง อีกอันนึงคือเมล็ดที่2ต้นข้าวตัวอย่างอันที่2อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม มันถูกควบคุมด้วยยีนหลายยีนในการแสดงออกลักษณะของสีของมันแบบนี้ อ่ะ มวบก็ให้ อันนี้เมล็ดข้าวพี่หมาวาดเมล็ดข้าวดีที่สุดได้แค่นี้ส่วนตัวที่3อ่ะโอเค โอเคอ่ะ เลข3เขียนไม่สวยเขียนใหม่ก่อน อันแน่ โอเค อ่ะทีนี้ทุกคนลองดูพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยลองระบายสีซิว่าใครน่าจะเจ้มสุด อ่ะมีตัวอย่างมีอยู่3ตัวแบบนี้ช่วยกันทำหน่อยทุกคน ถ้าระบายสีเนี่ย ตัวไหน จะเจ้มจนที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือว่าจะต้องเป็นต้นที่มันมี แอลลีนเด่นเยอะที่สุดใช่ไหม นี่ไง1 2 3 4 5 6มีแอลลีนเด่นที่แสดงสีแดงต้อง6ตัวถ้าเป็นตัวอย่างที่2ไม่มีเลยใช่ไหมครับตัวอย่างที่3มีกี่ตัว1 2 3แสดงว่าถ้าเราลองระบายสีเล่นๆพอให้เป็นไอเดียเนี่ย สิ่งที่จะพบก็คือว่าตัวอย่างเมล็ดข้าวของต้นที่1เนี่ยสีมันจะทำไมทุกคนสีมันจะแบบว่าแดงเจ้มจ้นแบบนี้เลย ในขณะที่ ต้นข้าวต้นที่3เมล็ดของมันก็จะมีความแบบเมล็ดอมชมพูนิดนึง สีไม่ได้เข้มเท่ากับ ตัวอย่างตัวที่1ใช่ไหมครับในทำนองตรงกันข้ามเลยถ้าเป็นต้นที่2เนี่ยเมล็ดมันก็จะเป็นสีขาวเลยเพราะว่ามันไม่มีแอลลีนตัวใหญ่แอลลีนเด่นเลยในการแสดงออกสีแดงออกมาเห็นไหมครับทุกคนทีนี้อันเนี้ย ก็จะให้เห็นว่าโอเคลักษณะ ของพันธุกรรมที่มันแสดงออกมาในสิ่งมีชีวิตเนี่ยจริงๆมันไม่ได้จำเป็นจะต้อง เป็นไปตามกฎของเมนเดลเท่านั้นเนาะมันมีลักษณะบางลักษณะที่สามารถที่จะแสดงออกมานอกเหนือจากกฎของเมนเดลได้ด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งในนั้นเราเรียกการแสดงออกแบบนั้นน่ะว่าโพลียีนหรือว่าลักษณะที่ควบคุม ด้วยยีนหลายยีนนั่นเอง นะครับลักษณะแบบนี้เขามีชื่อ ทางเทคนิคให้นิดนึงว่ามันเป็นลักษณะที่ แปรผัน แบบต่อเนื่องนะครับมันเป็นแอบโน้ตไว้ทุกคนว่ามันเป็นลักษณะ ที่ มี การแปรผัน แบบต่อเนื่อง แบบต่อเนื่องนะครับก็คือมันพูดง่ายๆคือมันมีการไล่เฉดอ่ะมันมีการไล่เกรเดียนอ่ะพี่หมายกตัวอย่างก็คือมันมีการไล่เฉดตั้งแต่ว่าเฮ้ยตั้งแต่เข้มมากๆเข้มมากๆเลย ไปอ่อนลง ไปจางๆเอาแบตจะหมดอีกแล้วไปจางๆแล้วก็ไปจนหมดถึงแบบไม่มีอะไรเลยแบบนี้เป็นต้นแบบนี้เขาเรียกว่าลักษณะที่มีการแปรผันแบบ ต่อเนื่องนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า continuous variation โอเค continuous variation โอเคนะครับอ่ะคลิปนี้น่าจะเอาประมาณนี้ก่อนยกตัวอย่าง1อันก่อนนะครับขีดค่าสักเล็กน้อยว่าแบบเฮ้ยเราเก็บไปอันนึงละสำหรับโพลียีนขีดทิ้งเลยนี่เหลืออีกประมาณ2 3 4 5 1 2 3 4เหลืออีก4ลักษณะนะครับในหัวข้อนี้ คลิปนี้พี่หมาเอาสั้นๆแบบนี้ก่อนเพื่อที่จะเป็นการทักทายทุกคนว่าเอ้ยพี่หมากลับมาแล้วนะยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับแล้วถ้าลองเช็คดูสักเล็กน้อยว่าแบบเฮ้ยยังมีคนดูอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีก็เดี๋ยวจะเพิ่มระยะเวลาสำหรับหัวข้อที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้คือหัวข้อที่2 3 4 5เนี่ยก็จะอัดรวดเดียว จะพยายามอัดรวดเดียวให้ครบไปเลยในคลิปหน้านั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเป็นการแบบเรียกน้ำย่อยกรุบๆอุปกรณ์อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน ครั้งหน้า ถ้าได้เจอกันครับสวัสดีครับ